สวัสดีอีสานบ้านบ้านครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงปลาแบบยั่งยืนครับ มีปลากินตลอดชีพครับผม พออยู่พอกินพอเพียง ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวครับผม ปลาดุกบิ๊กอุยเลี้ยงไว้ในบ่อครับ พออยู่พอกินพอเพียงครับผม ความมั่นคงทางอาหารครับ ปลาดุกบิ๊กอุยกับรัสเซียครับผม เลี้ยงผสมกันครับ เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินครับผม พออยู่พอกิน อยากกินปลา มีปลากินครับ ปลาดุกรัสเซียครับ ตัวใหญ่กว่าหมู่นะ ปลาดุกรัสเซียเขาจะหลายกิโลครับ 5 โล 10 โลครับ เขาจะกินเก่งครับ ตัวใหญ่กว่าหมู่ เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินครับ ความมั่นคงทางอาหารครับผม เลี้ยงไว้ ตัวนี้จะเป็นบ่อปลากินเนื้อทั้งหมดครับผม ปลาหมอยักษ์ ปลาหมอชุมพร แล้วก็ปลาดุกรัสเซีย ปลาดุกบิ๊กอุยครับ เลี้ยงรวมกันไว้อยู่ ตัวใหญ่แล้วครับ 2-3 ขีด ตัวละโลก็มี 2 โลก็มี บ่ได้คัดออก เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินครับ บ่เน้นการตลาดครับ ความมั่นคงทางอาหารครับ มีอยู่ มีกิน มีใช้ มีขายครับ แบ่งปันญาติพี่น้อง เหลือนั่นก็ขายครับ ปลาบ่อนี้จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ ครับ ให้เขาขยายพันธุ์ ออกลูกออกหลานไปเรื่อยๆ ครับ บ่ได้วิดบ่อครับ ให้มีอยู่มีกินมีใช้ไปเรื่อยๆ อยากกินปลาดุก ปลาหมอยักษ์ ลงเอาเลยครับ บ่อปลากินเนื้อ อยากกินปลานิล ปลาทับทิม ปลาตะเพียน ก็มีอีกบ่อครับ เป็นบ่อปลากินพืช เขาจะออกลูกแพร่ลูกแพร่หลานให้เราจับกินตลอดครับ เพราะว่าเราเลี้ยงแยกประเภทครับ ปลากินพืชกับปลากินเนื้อ ให้เลี้ยงแยกกันครับ เขาจะมีลูกมีหลานให้เรากินเรื่อยๆ มีจับกินตลอดไปครับ ปล่อยทีเดียวก็ได้กินไปเรื่อยๆ ครับ ตลอดชีพเลยครับ ตราบใดที่น้ำบ่แห้งบ่อครับ บ่อนี้น้ำบ่แห้งครับ บ่อนี้ ความลึกบ่อก็ 4 เมตรครับ ตอนนี้ก็สิเหลือบ่ถึง 4 เมตรแล้วล่ะ แต่ว่าน้ำบ่แห้งครับ น้ำมีตลอดครับ เราก็มีปลากินตลอด เพราะว่าปลาเราแพร่ออกลูก สังเกตเห็นปลาน้อยๆ พุบๆ ขึ้นมานะครับ ก็เป็นลูกๆ เขาละ ปลาหมอ ปลาหมอ ลูกปลาหมอนะครับ เห็นหลายกว่าหมู่ ลูกปลาหมอตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆ ขึ้นมาบักหลายเลย ปลาดุกครับ ขึ้นมากินหญ้านำริมตลิ่งตะฝั่ง ครับ ผู้ใดก็คันอยากมีปลากินตลอดชีพ บ่ต้องซื้อมาปล่อยเรื่อยๆ ครับ ลองเอาแนวคิดนี้ไปเฮ็ดเบิ่งครับผม เลี้ยงปลาแยกประเภทไว้ครับ บ่อหนึ่งปลากินเนื้อ บ่อหนึ่งปลากินพืช เลี้ยงรวมๆ กันเลยครับ รวมจักชนิดก็รวมไปเลยครับ ว่าถ้าเป็นปลากินพืชก็ไว้บ่อหนึ่ง ปลากินเนื้อนี่มีหยังแหน่ มีปลาดุก ปลาช่อน ปลาหมอ เลี้ยงไว้เลยครับ รวมๆ ไว้หนึ่งบ่อ ปลากินพืช ปลาไน ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาทับทิม อันนี้ก็เลี้ยงไว้อีกบ่อหนึ่งครับ เขาจะออกลูกออกหลานให้เราได้จับกินไปเรื่อยๆ ครับ สิได้มีปลากินตลอดครับ บ่ต้องปล่อยปลาใหม่ครับ เพราะว่าเรามีปลากินตลอดครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ทักทายยามแลงครับ สำบายดีมีสุขครับผม เลี้ยงปลาแบบยั่งยืนครับ มีปลากินตลอดชีพครับผม ซื้อปลามาปล่อยทีเดียวครับ มีปลากินตลอดชีพ บ่ต้องซื้อมาปล่อยอีก มีปลาจับกินหลายรุ่นครับ ตลอดชีพ สำบายดีมีสุขครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ